ในปี 2025 และ 2026 โครงการพัฒนาเรือดำน้ำของประเทศเกาหลีใต้ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง โดยเฉพาะเรือดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดในโครงการ KSS-III หรือชื่อเต็มว่า Korean Submarine Series รุ่นที่ 3 ซึ่งเรากำลังพูดถึงรุ่น Batch III ที่ถือเป็นการพัฒนาขั้นสูงสุดของซีรีส์นี้ เรือดำน้ำ KSS-III Batch III ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเพียงเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้า แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในเทคโนโลยี การออกแบบและความสามารถในการรบที่สามารถเทียบชั้นได้กับเรือดำน้ำชั้นนำของโลก ไม่ว่าจะเป็นของสหรัฐอเมริการัสเซียหรือแม้กระทั่งจีน จุดเด่นที่สำคัญของ KSS-III Batch III คือการเพิ่มขีดความสามารถในด้านอาวุธ โดยเรือรุ่นใหม่นี้สามารถติดตั้งขีปนาวุธแบบแนวดิ่ง VLS Vertical Launch System ได้มากถึง 10-12 ท่อยิงซึ่งมากกว่ารุ่น Batch I และ II ที่มีเพียง 6 หรือ 10 ท่อเท่านั้น ท่อยิงเหล่านี้รองรับการยิงขีปนาวุธร่อน Cruise Missile และขีปนาวุธแบบปล่อยจากเรือดำน้ำ SLBM ที่ออกแบบและพัฒนาโดยเกาหลีใต้เอง ขีปนาวุธ SLBM ของเกาหลีใต้นั้นถูกพัฒนาโดยใช้พื้นฐานจากขีปนาวุธพื้นดิน HYUNMOO 2B และ 2C ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้สามารถยิงจากใต้น้ำได้ และเมื่อจับคู่กับเรือดำน้ำ KSS-III Batch III แล้วจะทำให้เกาหลีใต้มีขีดความสามารถในการป้องปรามทางนิวเคลียร์และการโจมตีตอบโต้ในระดับยุทธศาสตร์ แม้ว่าจะยังไม่ใช่ประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์อย่างเป็นทางการก็ตาม นอกจากเรื่องของอาวุธแล้วสิ่งที่ทำให้เรือดำน้ำรุ่นใหม่นี้น่าสนใจเป็นพิเศษคือระบบขับเคลื่อน ซึ่งยังคงใช้ระบบ AIP หรือ Air Independent Propulsion ที่สามารถอยู่ใต้น้ำได้ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสัปดาห์โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมารับอากาศ ระบบนี้ช่วยให้เรือมีความล่องหน stealth สูงมากซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับการปฏิบัติภารกิจในเขตน่านน้ำที่มีศัตรูตรวจการอย่างเข้มงวด เรือรุ่น Batch III ยังได้รับการปรับปรุงในด้านโครงสร้างและวัสดุ โดยใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงผสมกับวัสดุคอมโพสิตบางส่วนเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทานต่อแรงดันใต้น้ำ ความยาวของเรือลำนี้อยู่ที่ประมาณ 90 เมตร และมีระวางขับน้ำใต้น้ำอยู่ที่ประมาณ 3,800 ถึง 4,000 ตันทำให้มันใหญ่กว่ารุ่น Batch I และ II อย่างชัดเจน ซึ่งช่วยให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้มากขึ้น ระบบเรดาร์และโซนาร์ของเรือดำน้ำ KSS-III Batch III ก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยมีการติดตั้งเซ็นเซอร์แบบ Flank Array และ Tow Array Sonar ซึ่งสามารถตรวจจับเสียงจากเรือดำน้ำหรือเรือผิวน้ำของศัตรูได้ในระยะไกล แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวนสูง นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่สามารถตรวจจับและป้องกันสัญญาณจากเรดาร์หรือคลื่นความถี่ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการควบคุมและปฏิบัติการเรือดำน้ำรุ่นนี้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ขั้นสูงที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบการรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานร่วมกับเรือผิวน้ำ อากาศยานและหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการล่องหนของเรือลำนี้ยังได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมด้วยการออกแบบโครงสร้างที่ลดการสะท้อนของคลื่นเสียงและคลื่นเรดาร์ โดยมีการหุ้มฉนวนพิเศษที่สามารถดูดซับเสียงภายในตัวเรือเพื่อลดการแพร่กระจายของเสียงสู่ภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการหลบหลีกการตรวจจับจากระบบโซนาร์ของศัตรู ในแง่ของกำลังพลเรือดำน้ำ KSS-III Batch III สามารถบรรทุกลูกเรือได้ประมาณ 50-60 นายพร้อมที่พักระบบการยังชีพและการดำรงชีวิตที่ทันสมัยมากขึ้น เพื่อให้สามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้นานหลายสัปดาห์โดยไม่จำเป็นต้องขึ้นสู่ผิวน้ำ สำหรับกำหนดการสร้างและเข้าประจำการ เรือดำน้ำรุ่น Batch III ลำแรกได้เริ่มกระบวนการสร้างในช่วงปลายปี 2024 และคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงกลางถึงปลายปี 2026 โดยจะเริ่มเข้าสู่การทดสอบในทะเลในช่วงต้นปี 2027 ก่อนจะเข้าประจำการจริงในกองทัพเรือเกาหลีใต้ในปีเดียวกัน จุดมุ่งหมายขององค์การพัฒนาเรือดำน้ำรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เพื่อปกป้องน่านน้ำของเกาหลีใต้จากภัยคุกคามต่างๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นการยกระดับสถานะของประเทศในเวทีอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับโลก ปัจจุบันเกาหลีใต้ได้เริ่มส่งออกเรือดำน้ำไปยังประเทศอื่นๆ เช่นอินโดนีเซีย และกำลังมีความสนใจจากหลายชาติในตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรือ KSS-III Batch III คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้สามารถพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงได้ด้วยตัวเอง ทั้งในด้านการออกแบบการผลิตและระบบอาวุธ โดยไม่ต้องพึ่งพาชาติมหาอำนาจเหมือนในอดีตอีกต่อไป และในขณะที่หลายประเทศยังคงใช้เรือดำน้ำดีเซลรุ่นเก่า KSS-III Batch III ได้แสดงให้เห็นถึงก้าวย่างที่มั่นคงและล้ำหน้าในด้านการป้องกันประเทศและเทคโนโลยีทางทะเล ซึ่งนับว่าเป็นความก้าวหน้าที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง หากคุณต้องการให้ใส่เสียงพากย์ซับไทย หรือภาพประกอบแนวสารคดีเพิ่มแจ้งผมได้เลยครับ